สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
สวัสดีครับพบจ้า
นะคะช่วงแรกช่วงนี้นะคะ อยู่กับนี่เลยนะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะ ของดีของแท้นะคะ หลายคน inbox มาถามพี่เต๋าเยอะมากนะคะ inbox เข้ามาเยอะมากว่าพี่เต๋ามิลลี่คอฟฟี่เนี่ยผมมีน้ำหนักเยอะสามารถทานได้ไหมบอกได้เลยนะคะ กาแฟตัวนี้เขาผลิตมาเพื่อ 1 คนที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ2คนที่ชอบดื่มกาแฟแต่ไม่อยากจะให้มันอ้วนนะคะ มีคนมาถามว่า
ครับ
พี่เต๋าคะมีกาแฟที่กินแล้วอ้วนไหมก็กาแฟทั่วไปค่ะนะคะ หากินได้เลยนะคะ กาแฟทั่วไปเนี่ยแหละค่ะยังไงก็อ้วนนะคะ แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกาแฟพิเศษมันไม่อ้วนแน่นอน เพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะคะ สารสกัดถ้าเกิดใครอยู่ในวงการเคเบิลทีวีเนี่ยจะรู้เลย เขาใส่ psyllium husk psyllium husk ทำให้เราอิ่มนะพี่เต๋ากินตอน 10 โมงนะฮะจะอยู่ท้องจนถึงประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วก็ประมาณ 2-3 ทุ่ม 4-5 ทุ่มก็หลับเลย การที่เราจะทำให้น้ำหนักเราลงได้เร็วที่สุดคือเราไม่ต้องเอาอะไรเข้าไปในปากเรา วันนั้นจำได้ใช่ไหมที่ว่ากลุ่มแม่น็อตมาบอกกันนะฮะที่น้องเขาหุ่นดีๆกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็นี่แหละค่ะ psyllium husk สองนะคะนั่นก็คือสารสกัดจากนะคะเขาเรียกว่าถั่วขาวถั่วขาวช่วยไปดักนะคะแป้งนะคะพวกแป้งพวกน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะบางทีเราก็เผลอกินเข้าไปนะคะมันก็จะไปดักหมดเลยนะคะสามนะคะผลส้มแขกช่วยให้เราระบาย บางคนเนี่ยนะคะพุงมันโยออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผลส้มแขกจะช่วยทำให้เราเนี่ยระบายออกไปเลยนะคุณผู้ชมนะคะ น้ำหนักโดยเฉพาะส่วนตัวพี่เต๋านะพี่เต๋ากิน1แก้วนะคะตอนเช้าจะทำให้อิ่มนะคะไปทั้งวันเลย แล้วก็จะไม่กินอาหารจุกจิกเลย โดยเฉพาะมื้อใหญ่จะไม่อยากเลยนะฮะน้ำหนักตอนนี้จากที่เอวมันมีป้องๆอยู่มันก็ลงบางลงบางลงบางลงนะฮะปลอดภัยเพราะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อย
โปรเลยนะครับวันนี้ 1 กล่องราคา 239 บาทนะครับแล้วมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อ 2 กล่องนะฮะราคาเพียง 439 บาทแถมฟรีแก้วกาแฟไปอีก 1 ใบด้วยนะครับแล้วก็มีโปรนะครับซื้อ 3 กล่องราคาเพียงแค่ 590 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีแก้วกาแฟฟรีไปอีก1ใบด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครสนใจกับนี่เลยครับมิลลี่กาแฟนะฮะโทรได้เลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วจ้ะ0634943656 นะครับหรือที่ LINE แอดก็สแกน QR Code ได้เลยรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆติดต่อได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok มิลลี่คอฟฟี่ได้เลยครับ
ค่ะนะคะ
เริ่มต้นวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปดูมิสแกรนด์พะเยานิดหนึ่งนะครับบอกว่าไม่เบาเลยครับจัดหนักประกาศดึงเนี้ยเซียวจ้านเองร่วมงานรอบตัดสินที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะเรียกว่าสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนนางงามอย่างมากเลยเมื่อวิธีการประกวดมิสแกรนด์พะเยาครับประกาศข่าวสำคัญกลางงานแถลงข่าวนะฮะของมิสแกรนด์พะเยา
ค่ะ
2024 นะโดยทาง PD ของเวทีมีการเปิดเผยว่าในงานประกวดรอบ final show ในวันที่ 17 ธันวาคมที่ MGI Hall เนี่ยนะครับก็จะมีการเชิญซูเปอร์สตาร์เอเชียจำนวนแบบเยอะเลยหลายคนนะเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเอกดังอย่างทางด้านของอีดงอุกนะฮะศิลปินชื่อดังอย่างเรนนะหรือจะเป็น กัวฟู่เฉิงนะคะ
กบช่าง
แล้วก็เป็นนางเอกหนังนะ TVB แล้วก็มีฮ่องกงปี 1997 นะฮะ
1997
แล้วก็นอกจากนี้ครับที่สร้างความฮือฮา ทำเอาหลายคนร้องว้าวให้กับงานแถลงข่าวก็คือการประกาศบนเวทีว่าเซียวจ้านเนี่ยซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นของจีน
ค่ะ
จะมาร่วมเป็นแขกพิเศษในวันดังกล่าวด้วย
ค่ะ
ขณะที่ทางแฟนเพจของมิสแกรนด์พะเยาเอง ก็ได้มีการโพสต์ให้ทุกคนรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ทั้งยังมีการ บอกว่าตอนนี้เนี่ย มีคนเข้ามา inbox สอบถามเป็นจำนวนเยอะเลย
เดี๋ยวเลย
สำหรับบัตรรอบของ prelim แล้วก็ final นะฮะ
ขายยังคะ
จะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งศิลปินที่ประกาศไปคือรายชื่อศิลปินที่ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังมีนะครับศิลปินอีกหลายคนที่อยู่ระหว่างการเชิญด้วยนะฮะ
เอา โอ
ท้ว่าแฮชแท็กมิสแกรนด์พะเยานะคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ร้อนระอุเลย พุ่งติดเทรนด์บนทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์การสนั่นในโลกออนไลน์นะฮะ
ค่ะ
โดยมีเหล่าแฟนคลับของพระเอกหนุ่มเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนเยอะ บอกว่าทำไมกล้าโปรโมทขนาดนั้น และก็มีตัว top เล่นใหญ่มาก แต่ความเป็นไปได้น้อยมากถึงขั้นไม่มีเลยนะฮะบางคนบอกว่าถ้าสมมติว่าซื้อบัตรไปแล้วนะฮะนี่แล้วศิลปินเนี่ยไม่มาก็เท่ากับอะไรอะหลอกลวงผู้บริโภคไหม
อ๋อช่อโกงประชาชน
แบบนี้ยังไงงงนะฮะมึงก็บอกแค่ค่าตัวก็ไม่น่าจะมีปัญญาแล้วค่ะนะพูดเหมือนค่าตัวพี่เขา4-5
ค่ะ
แสนนะคะ นี่เลยนะครับ
ค่ะ
มิสแกรนด์พะเยานะครับ
กูงงมากเอาจีนกับเกาหลีมารวมกันได้เนาะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็มีคนแรกใครนะลีดองฮุกเหรอ
อืม
ลีดองฮุกเลนอันนี้เกาหลีใช่ไหมสื่อชื่อ
อืม อืม อืม
แล้วก็กัวฟูเฉิงที่จีนเลยนะ
ครับ
มิสฮ่องกงแต่พี่ว่าน่าจะมาได้คนเดียว
ใครอ่ะ
มิสฮ่องกง
อ่า
มิสฮ่องกง
เออ แล้วทำไมคนอื่นจะมาไม่ได้เหรอ
ฮะ
คนอื่นเขามาไม่ได้เหรอ
โย
ทำไม
ค่าตัวอีพวกนี้ไม่ใช่บาทสองบาทนะ
เขาอาจจะสู้ไง สู้เลย
โอ้โหถ้าสู้อย่างนั้น
ทุ่มเลย
สู้อย่างนั้นมึงไปซื้อมิสยูนิเวิร์สเถอะ <laughs> ไปซื้อ ของหุ้นของแอนดีกว่าไหม
เอ้าเขาอยู่มิสแกรนด์จะให้เขาไปมิสยูนิเวิร์สทำไม
ถ้ารวยขนาดนี้ก็ไปซื้อมิสยูนิเวิร์ส
ไม่เกี่ยวหรอกเขาก็ซื้อมิสแกรนด์ได้
ไปซื้อมิสอินเตอร์ก็ได้ของกุ้งก็ได้
ก็ เออ
คนประกวด9คนละตอนเนี้ย
เออ
ซื้อตรงนั้นดีกว่าไหมอะ
อืม
กูว่ามันแปลกแม่ว่ามันแปลก
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
อ๋อแล้วถามกูนี่นะคะ คือเมื่อวานเนี่ยนะคะเขาก็เช็คกันข่าวกันนะคะเขาก็โทรไปถามเขาเรียกว่าอะไรนะด้อมของเสี่ยวอะไรนะเสี่ยวจ้านเนาะ
อืม
ใช่ไหมน้องหล่อๆคนนี้หล่อมากเลยอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็น fake news นะคะเป็น fake นะคะแต่จะ fake จริง fake ปลอมเราก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อืม
แล้วก็เอาง่ายๆก่อนเลนก่อน เลน มาหรือเปล่านะคะแล้วก็ลีดองฮุกใช่ไหมแล้วก็กัวฟูเฉิงนะคะ
อืม อืม
แต่ที่มาแน่นอน 100% เนี่ยมีฮ่องกง
อืม
1997
อืม
มีฮ่องกงเคยไปฮ่องกงไหม
อืม
มันจะเป็นซี่ๆอ่ะ
อืม
<laughs> มีฮ่องกงมาแน่นอนนะคะก็ ถามพี่อ่ะถ้าถามพี่ว่าเชื่อไหมพี่พูดตรงนี้เลยนะคะเพราะว่ามันเล่นกับความเชื่อของคนมันยังไม่มีใบสัญญาไม่มี MOU เลยทั้งสิ้นนะคะก็ขอไม่เชื่อก่อนดีกว่าแล้วกันนะคะเพราะว่ามันแปลกๆ
อืม อืม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันจะหนักกับมาร์คต่วนนะคะ
อืม
<laughs> มันจะหมักกับมาร์คต่วนนะคะ
อืม
มันจะหมักกับมาร์คต่วนแฟนดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอไม่เชื่อก่อนแล้วกันนะคะรอให้เลนมาก่อน
อ่า
ลีดองฮุกมาก่อน
ครับ
แล้วก็ใครนะกัวฟูเฉิงแล้วก็เสี่ยวจ้านใช่ไหม
เออ ครับ
มาก่อนแล้วค่อยคุยกันนะคะถ้ามาได้ก็ถือว่าเก่งแต่กูตังหงิดตั้งแต่
อืม เออ
main sponsor ละ
ทำไมอ่ะ
หลุยส์วิตตองกุชเช่เนี่ย
เออเออเออ
นะเพราะว่าแบรนด์พวกนี้เขาไม่เป็นแบรนด์โฆษณาให้ใครทั้งสิ้นค่ะเพราะแบรนด์เขาขายได้มาเป็น100
ทำไมล่ะ
ปีแล้วค่ะ
อืม
เขาไม่เป็นค่ะเขาเป็นให้เมืองคานค่ะนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเอามาได้ก็ถือว่าเก่งค่ะเขายอมรับนะคะ
ครับ
ส่วนใครไปพูดใครไปอยู่บนเวทีก็รับผิดชอบด้วยนะคะ
ครับ
นะคะแต่ที่แน่ๆมิสฮ่องกงมาแน่นอน
อ่ะคุณผู้ชมทำไม
มิสฮ่องกง
อืม อืม ก็รอดูว่าใครจะมาไม่มาแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
ไปดู confirm แล้วครับสำหรับทารีน่านะฮะเนี่ย Road to Miss Thailand World 2023 นั่นเองนะครับ
อันนี้ confirm
เป็นกระแสอยู่พักหนึ่งนะครับว่าสาวงามใดจะไปเวที
เนี่ย
Miss Thailand World 2023 ซึ่งก่อนหน้านั้นแฟนนางงามก็เชียร์ให้ทารีน่าเองเนี่ยนะฮะไปกันอย่างเยอะเลยนะฮะแต่ก็มีรายชื่อคนอื่นมาด้วยนะจนวันนี้เองเนี่ย firm แล้วเรียบร้อยนะครับว่าเธอคนที่ได้ไปเวที Miss Thailand World 2023 ก็คือเธอคนนี้นะครับคือทารีน่านั่นเอง
ทารีน่าโฟเทส
ตอนนี้ ทุกเพจขึ้นรูปเธอหมดแล้วพร้อมแฟนนางงามก็ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยครับ
ค่ะ น้องทารีน่าเคยประกวด Miss International มาแล้วนะคะ Miss Universe Thailand ก็แล้วนะคะล่าสุดหุ่นดีมากนะคะเจอที่งานที่สวนสยามหุ่นดีมากรูปร่างดีเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ครับ ครับ
มาได้ค่ะเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่นะคะ
อืม
ส่วนโครงการนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องมีอะไรบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะเชื่อว่าทีมน้องต้องจัดการให้อย่างได้อย่างดีอย่างแน่นอนนะคะมาสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเด็กพูดภาษาอังกฤษ Miss World ต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่นะคะ
ครับ
ใครที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ A B C D E F พึ่งท่อง translate ได้อันนี้ไม่เอานะคะ
อืม
ไม่ได้นะคะไม่ต้องไปเอานะคะเพราะว่ามันเสียเวลาเพราะว่าเจ๊จูเนี่ยเขาคุยภาษาอังกฤษนะคะ
อืม ครับ
แล้วทารีน่าพูดภาษาอังกฤษเป็นไฟแลบขนาดนั้นไปได้เลยค่ะดีค่ะแล้วก็เชียร์ให้น้องถึงมงใหญ่ด้วยค่ะ
ครับนะฮะมาดูอีกเวทีหนึ่งนะฮะ Miss International Thailand 2023
International
สำหรับเบสนรเทพนะฮะประเดิมรางวัลชุดว่ายน้ำ
Mister
Mister International Thailand 2023 นะฮะ
ค่ะ
ก็เดินหน้าจัดประกวดต่อเนื่องเลยสำหรับเวทีประกวดหนุ่มหล่อระดับชาติอย่าง Mister International Thailand 2023 นะครับที่หลังจากเก็บตัวนะฮะโอ้โหบ่มเพาะกันมาแบบว่าเยอะแยะเลยนะฮะพัฒนาศักยภาพตั้งแต่วันแรกของผู้ผ่านเข้ารอบ
หุ่นดีมาก อ๋อหล่อจังเล
ทั้ง 28 คนนะครับ
โอ้ยคัน
ซึ่งที่ผ่านมาเองก็ทำแฟนๆใจเต้นรัวๆกับรอบชุดว่ายน้ำนะครับหรือ
โอ้ยคัน
swimsuit ที่สดใสนะครับเปิดโฉมหนุ่มหล่อทั้ง 28 คนนะฮะด้วยลีลาสุขยี้ใจกรรมการนี่ซึ่งในรอบนี้เนี่ยทีมงานเปิดเผยว่าหนุ่มๆฟิตเตรียมหุ่นกันอย่างหนักหน่วงมากเพื่อที่จะมาอวดหุ่นแซ่บกันในรอบนี้แหละ
ค่ะ
ซึ่งในรอบชุดว่ายน้ำนั้นนะคุณผู้ชมยังได้คัดหนึ่งหนุ่มที่จะคว้ารางวัล Best in Swimsuit นะฮะจากสปอนเซอร์จำนวน 20,000 บาทนะครับโดยคนที่ ประกวดแล้วก็ชนะใจกรรมการไปแล้วก็เห็นถึงพัฒนาการตามเกณฑ์เนาะพร้อม
ค่ะ
present ชุดออกมาได้โดนใจที่สุดเนี่ยกรรมการก็จับใจไปเลยนะก็เป็น MI19 เบสนรเทพนนทรัตน์นั่นเองนะครับ
หุ่นดีหุ่นดีหล่อด้วย
นี่นะครับ ก็จับตามองกันไปต่อว่าสามารถทำคะแนนแล้วก็คว้ารางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ไปได้แล้วเนี่ยแต่ว่ารอบต่อๆไปก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปกับ Mr. International Thailand 2023 ในรอบตัดสินนะเดี๋ยวจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 3 กันยายนที่จะถึงนี้
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าน้องเบสไม่ธรรมดานะถ้าไปส่อง
ทำไมคะ
IG ของเบสแล้วเนี่ยเขาก็ได้ลงรูปปล่อยของเป็นรูปดอกไม้ติดตามร่างกาย
โอ้ย
นะโชว์เลยทำให้แฟนคลับเนี่ยโอ้โหจินตนาการ
ไม่ดีนะคะฝันอย่างนี้ไม่ดีมันต้องติดตรงอื่นนะคะ ติดบริเวณนี้มันถือว่ามันยังไม่สุดนะคะ
กับ
มันต้องให้เห็นปิดตรงไอ้ตรงนั้นนะคะ
พร้อม กับแคปชั่นบอกว่าดอกไม้นี้อยู่ที่ใดก็งดงามจะเป็นดอกไม้ที่วางในแจกันหรือจะเป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างทางก็ดีอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลงนะฮะ
ค่ะนะคะ ก็มันมีคนหนึ่งที่พี่เชียร์ขาวๆหน่อยแต่จะไปใส่กางเกงในสวนสยามกูก็เลยเลิกเชียร์
<laughs> จริงเหรอ เกงในสวนสยาม
กางเกงในสวนสยามสมัยกูยังเป็นเด็กแล้วมึงจะใส่มาทำหาอะไรกางเกงในสวนสยาม
ที่เป็นเกงแบบไอ้นี่ไปเลยใช่ไหม
คนอื่นอย่างคนอื่นเขาใส่กางเกงในแบบโอ้โห
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมกันแบบโอ้โหโชว์ตุงโชว์เป้ากัน อีคนที่เชียร์ใส่กางเกงในสวนสยามคือจบเลยมึงเตรียมตุ๊บเลยอย่างนั้นน่ะ
ทำไมเพราะอะไร
ไม่เห็นไม่มีจินตนาการให้ออกมาเลย มันมีอยู่คนนึงอะไปใส่สีเขียว
คนไหนล่ะ
กางเกงในสวนสยามน่ะ
เปิดภาพสิ
ไม่รู้มันอยู่ตรงข้างหลังหรือเปล่ากูโกรธมากเลยกูสาเชียร์
โกรธเลยเหรอ
โกรธ อ๋อมันจะใส่ทำไมกางเกงในสวนสยาม
อ้าวก็เขาชอบทรงนั้นใจแบบนั้น
ถ้ามึงคิดจะประกวดอย่างนั้นนะมึงไปอยู่บ้านมึงเถอะแล้วมึงก็ไปอยู่ทะเลกรุงเทพนะคะมึงไม่ต้องมาประกวดเลยกูสาเชียร์มึงอีหาไปใส่กางเกงในสวนสยาม
ถนัดเขา
ผิดหวัง ถ้าเป็นคะแนน10คะแนนได้3คะแนนจากแม่เลยอ่ะเพราะกางเกงในไม่ผ่าน
แล้วกางเกงในสีไหนจะได้เกิน5คะแนน
คือเอาง่ายๆประเทศไทยเนี่ยน้องๆเขาแต่งกันหล่อกันหมดหุ่นดี body สวยหน้าตาใช้ได้แต่บางคนก็ดูอันป้าจัดจำหน่ายนะคะจากเมื่อก่อนหล่อๆก็กลายเป็นแก่ไปก็เยอะนะคะเพราะว่าการเล่น weight training เนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมันขยับเยอะเนี่ยคนเนี้ยกูอุตส่าห์เชียร์เนี่ย
ไหนวะเปิดภาพใหญ่สิ
คนเนี้ยกูอุตส่าห์เชียร์แบบกูชอบมากเลยติดตาม IG
โอ้ย
แม่รู้สึกผิดหวังมากกับกางเกงในลูกนะคะลูกไม่ควรใส่ แม่ ถ้า10คะแนนแม่ให้ได้แม่ให้แค่3คะแนนนะคะ
เออ
กางเกงในอย่างนี้สมัยแม่เที่ยวสวนสยามนะคะทะเลกรุงเทพ
อืม
2,500 มันต้องใส่กางเกงในอย่างนี
เอ้อ
มันต้องใส่ underwear อย่างนี้เข้าใจไหมมันต้องอ่ะอย่างนี้ก็ยังได้
อืม
ให้ดูเป็นสปอร์ตหน่อยมึงเล่นใส่กางเกงในสวนสยามอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงมันเป็นเด็กไงเนี่ยเห็นไหมดูเบสเห็นไหมล่ะดูหุ่นเขาสิเขาต้องใส่กางเกงในอย่างนี้แล้วไม่เข้าใจว่าพี่เลี้ยงหรือว่าใครไปบังคับให้เด็กใส่อย่างนั้นนะคะ
อืม อืม
ก็เลยจบเลยนะคะจากหล่อๆก็กลายเป็นว่า แม่หมดจินตนาการเลย <laughs> แม่ผิดหวัง แม่ผิดหวัง
อาจจะเข้ารอบก็ได้
มึงจะเข้ามึงก็ไม่ได้ตำแหน่งแล้วล่ะเพราะ
ทำ
กูดูทรงแล้ว
ทำไม
ไม่รอดกางเกงในสวนสยามมันเหมาะสำหรับเด็กๆเข้าใจไหมอ่ะประกวดขนาดเนี้ยไปดูอ่ะ
เออ
Mister Korea เขาเพิ่งปล่อยภาพมา
อืม
underwear
อืม
ไม่ต้องจินตนาการเลย underwear
อืม
สีขาว
อืม
แล้วต้อนลงน้ำทะเล
อืม
<laughs> มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น underwear สีขาวแล้วต้อนลงน้ำทะเล
อืม
จบ มันคือการประกวด ไม่ใช่ไปใส่กางเกงในอย่างนั้นมันไม่ได้
อืม
กางเกงในมันมีส่วนที่จะทำให้ ได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยมาแต่งอย่างนั้นเสร็จปั๊บแม่จากที่แม่เชียร์นี่แม่แบบแม่ร้องไห้
เออ
แม่เสียใจแม่บอกทำไมไปแต่งอย่างนั้นวะ ใครสั่งให้แต่งพี่เลี้ยงสั่งให้แต่งหรือตัวเองแต่งเอง
เออ
ทำไมไม่ใส่เป็นกางเกงในสามเหลี่ยม
อืม
แม่ก็รู้สึกเสียใจ
ครับ
นะคะ ไอโอมก็ได้ใส่บ็อกเซอร์สิเพราะล่าสุดอีโอมเขาลงรูปบ็อกเซอร์อีกแล้ว
อืม อืม
ลงแต่รูปบ็อกเซอร์อีโอมเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ไงอย่าไปใส่กางเกงในสวนสยามลูกนะคะกางเกงในสวนสยามเหมาะสำหรับเล่นน้ำทะเลกรุงเทพ
ครับ
นะคะ ใส่กางเกงในก็เป็นสามเหลี่ยมสวยๆไปเลยเชื่อแม่นะคะ
ครับ
อย่าไปแต่งอย่างนั้นนะคะ แต่งอย่างนั้นเนี่ยได้คะแนนถ้าแม่เป็นกรรมการเนี่ยมันต้องนี่ดู Mister Korea นี่
อืม
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเธอเห็นหรือยัง Mister Korea เนี่ย
อืม
เห็นไหมเห็นไหม มันต้องแต่งแบบ Mister Korea นี่ไง นี่เขาแต่งอย่างเงี้ยจบ เกงใน underwear ปกติ เนื้อบางๆ <laughs> เนื้อบางๆเนี่ยโอม เห็นไหม เนี่ยมันต้องแต่งอย่างนี้มันจะได้ คะแนนมันจะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนอารมณ์เสีย คนที่กูจะอุตส่าห์เชียร์นะไปใส่กางเกงในอย่างนั้นนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะมิลลี่คอฟฟี่นะคะหลายคน inbox มาถามบอกตรงนี้เลยนะคะว่า พี่เต๋า7 วัน เอาวันแรกก็รู้เรื่องแล้วมันจะไม่กินอะไรเลย เพราะมันอิ่มสารสกัดคือ psyllium husk นะคะหญ้าหวานหญ้าหวานด้วยนะคะ แต่เราเอาแบบว่าตัวพระเอกนางเอกเอาออกมาออกก่อน psyllium husk หญ้าหวาน สารสกัดจากถั่วขาวช่วยดักนะคะ ดักแป้ง ดักน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบาย สาหร่ายสไปรูลีน่าทำให้เราไม่โทรมนะคะ น้ำหนักลงเยอะแต่ไม่โทรมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เต๋ากินเนี่ยนะคะพี่เต๋าบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยนะคะเอาง่ายๆก่อนรอไปก่อน1กล่อง ให้ทั้งหมดเนี่ยนะ7วัน
อืม
7 วันคุณจะรู้เรื่องเลยว่ามิลลี่คอฟฟี่เขาของจริง และมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนอนหลับปกตินะคะ ไม่มีคำว่านอนตาโค้งตาค้างไม่มีนะคะ เพราะโดยส่วนตัวทานด้วยนะคะ วันละแก้วตอนเช้านะคะคุณผู้ชมนะคะ ของดีของแท้ต้องมิลลี่คอฟฟี่ค่ะ
ครับวันนี้เลยนะฮะ1กล่องราคากล่องละ239 บาทนะครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษกู้หุ่นพังเลยซื้อ2กล่องราคาเพียง439 บาทได้กาแฟอาร์ตกาแฟแก้วกาแฟนะครับฟรีไปอีก1ใบนะฮะแล้วก็มีโปร3กล่องนะฮะจากเดิม1,000 กว่าบาทก็ไม่ขายนะครับให้แค่990 บาทนะ590 บาทจัดไปเลยลดแบบนี้แล้วฟรีแก้วกาแฟไปอีก1ใบด้วยนะครับถ้าใครสนใจโทรได้เลยครับ0634943656นะครับหรือที่
ค่ะ
LINE แอดก็สแกน QR Code ได้เลยรวมไปถึงนะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะก็พิมพ์ไปดูรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะกับมินิกาแฟจ้า
เอาสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ